หน้าฝนกับเชื้อรา หน้ายาง กรณีภาพที่เห็นเป็นเชื้อราที่ปนมากับน้ำฝน ทำให้หน้ายางเป็นราเส้นดำหรือเรียกว่าไฟทอปธอรา เข้าทำลายจนท่อน้ำยางแตกไหลอาบหน้ายางหรือต้นยาง อย่าปล่อยทิ้งไว้ ให้รีบทำการรักษาโดยด่วน แนะนำให้ใช้ MAX4 ฝาแดงสูตรหนึ่ง ทากำจัดเชื้อรา ตรงบริเวณ ที่เป็นแผลเน่าแผลแตก หรือเปลือกแตกโดยการถาก และทาด้วยฝาแดงของเรานะครับ และจะเสริมสร้างความแข็งแรง ต่อหน้ายาง ด้วยครับ จากภาพที่เห็น ก็จะเป็นตัวอย่างของเชื้อรา ที่มา เกิดขึ้นที่ บริเวณหน้ายางกรีดของเรา หลังจากที่เราตัดกรีดไปแล้วนั้น จะมีทั้ง ราขาว ราเส้นดำ ไฟทอปเซรา ราชมพูราสีเหลือง ราเข้าเส้นท่อน้ำยาง ก็ตระกูลไฟทอปเทอร่า จะทำให้ เกิดการอุดตันน้ำยางไม่ไหล และเป็นยางไตนึ่ง ในที่สุดน้ำยางจะไม่ออกเลยครับ ดังนั้นผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยก็จึงใช้ MAX4 ฝาแดงสูตรหนึ่ง ทาเพื่อทำการรักษาเชื้อราที่หน้ายาง หรือทา ปิดสวนหลังที่เรา หมดฤดูการกรีดยาง ทาให้ทั่ว ทาแทนดินแดง เพื่อป้องกันระบบเชื้อราต่างๆที่เปลือกและหน้ายางของเรานะครับสามารถทำได้ครับ
MAX4 แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สาร